ปัจจุบันเนี้ยครับโลกเราได้เปลี่ยนไปอย่างเร็วเนาะ ซึ่งทุกๆคนหรือว่าเราเองก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวตลอดเวลา แต่ว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับเราก็จะมีความเป็นตัวเองมากขึ้น หมายความว่าเราก็ต้องเรียนรู้นั่นแหละ แต่ว่าเราอยากจะเรียนรู้ในช่วงเวลาหรือความเหมาะสมของเราเองจริงไหมครับ ไม่มีใครที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้ในยุคนี้นะครับ ผมก็เลยมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะครับตั้งขึ้นมาแล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆในทีม Kobkhun นะครับหรือว่าเพื่อนๆที่สนใจครับ ก็คือโปรเจกต์ที่เป็น LMS Learning Management System ก็คือกระบวนการเรียนรู้ครับ ใส่ข้อมูลสำคัญสำคัญที่ Entrepreneur หรือว่าผู้ประกอบการจะต้องรู้เข้ามาไว้เป็นสารระบบให้เรียบร้อย แล้วก็คนที่จะสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ ก็จะต้อง register เพื่อเข้ามาเรียนรู้กัน แล้วตัวนี้เองครับจะเป็น format ที่จะเก็บไว้อยู่ในสารระบบ ไม่ว่าเราจะผ่านไปกี่ gen ก็ตามนะครับ ความรู้หรือว่า mindset ของผู้ประกอบการก็ยังคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย หมายความว่าเราใส่ข้อมูลไว้ทีเดียวแล้วทุกๆ คน หรือว่าลูกเราหลานเราก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้ ตรงนี้เราจะแบ่ง section เป็นสาม section ครับ section แรกก็คือ แนวคิดของผู้ประกอบการใหม่จำเป็นต้องรู้อะไรบ้าง การตัดสินใจ การเลือกแล้วก็การเตรียมตัวนะครับ ตรงนี้ผมจดหัวข้อโมดูลกว้างๆไว้ ให้เรานะครับเผื่อหลายๆท่านสนใจที่จะมาจอยโปรเจกต์กันนะครับ ขอสำหรับผู้ประกอบการใหม่ระดับเริ่มต้น beginning ก็คือนะครับทำความเข้าใจของการเป็นผู้ประกอบการคืออะไร การสร้าง growth mindset เพื่อพัฒนาตนเองและธุรกิจ ฝึกฝนความยืดหยุ่นต่อความล้มเหลวอ่าเรื่องที่สำคัญนะครับสำหรับผู้ประกอบการใหม่นะครับ แล้วก็การสร้างทัศนคติที่เหมาะสม ความสำคัญในการมองเห็นโอกาส วันนี้เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นทักษะการมองเห็นโอกาสก็เลยเป็นทักษะทักษะหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ให้ความสำคัญไม่งั้น เราก็จะเลือกโอกาสสุ่มสุ่มสี่สุ่มห้าตามที่มันไหลเข้ามาก็ไม่ได้จริงไหมเพราะเวลาชีวิตของเราไม่ได้มากมายขนาดนั้นครับ ต่อมาก็คือการเอาชนะความกลัวและความไม่แน่นอน เทคนิคการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายแบบ SMART S M A R T การวางแผนธุรกิจแบบง่ายๆนะครับ Learning Canvas การประเมินโอกาส ประเมินลูกค้า ประเมินตัวเองนะครับ ต่อมาในระดับสองครับ เลเวลของระดับกลางของ Intermediate Entrepreneur นะครับ ก็เรื่องของ mindset ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนา vision ในการเป็นผู้นำ การสื่อสาร vision ให้กับทีมงาน mindset ของการเป็นผู้นำ leadership mindset ซึ่งจะแตกต่างจาก mindset ของผู้ประกอบการเริ่มต้นเนาะนะครับ ต่อมาก็คือการวิเคราะห์โอกาสและก็ความเสี่ยงในตลาด การเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในธุรกิจ การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่พร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลง ต่อมาใน section ของการบริหารทรัพยากรแล้วการตัดสินใจของเลเวลที่สองครับ การจัดการเวลาและทีมงาน การพัฒนาทักษะและการแก้ปัญหา การพัฒนาการเงินสำหรับการเติบโต ต่อมาครับ เป็นเลเวลที่สามของผู้ประกอบการระดับบนนะครับ ระดับสูง ก็เป็นหัวข้อ mindset เกี่ยวกับ mindset ของการเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เป็นการ visionary leader การเป็น visionary leader คือการเป็นผู้นำที่มองเห็นโอกาสแล้วก็ทัศนวิสัยนะครับ ต่อมาก็คือการสร้างคุณค่าและก็ความยั่งยืนให้กับธุรกิจ การมองเห็นแนวโน้มแล้วก็โอกาสล่วงหน้า แล้วก็จำเป็นต้องมีทักษะเรื่องนี้ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ เราเราจะนำพาองค์กรของเราครับ เปลี่ยนแปลงให้ทันท่วงทีกับสถานการณ์โลก และสถานการณ์ตลาดปัจจุบันเนาะต่อมาครับก็เรื่องของการขยายธุรกิจในระดับโลกครับ mindset ของ global entrepreneur เราจะมาเรียนรู้กันว่า mindset ของ entrepreneur ระดับโลกอะครับเขามีความคิดยังไง เราจะไปทางไหนต่อ การสร้างพันธมิตรและเครือข่าย การบริหารทีมงานที่หลากวัฒนธรรมนะครับ อันนี้เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้กับการทำงานกับผู้นำระดับกลาง แล้วก็ผู้นำระดับต้นในหลายๆเลเวลจริงไหมครับ ต่อมาครับก็คือการสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมด้วย การสร้างธุรกิจที่มีผลกระทบเชิงสังคม Social Impact การเป็น role model ในอุตสาหกรรมอ่าเราจะเป็น role model ในอุตสาหกรรมที่เรากำลังทำอยู่ได้ยังไงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของผู้นำระดับสูง การแบ่งปันความสำเร็จและการช่วยพัฒนาผู้อื่นนะครับ รูปแบบก็จะเป็น Hybrid Learning ครับ ก็จะมีคอร์สเช่น สมมุติว่าตัวเองเนี่ยครับอยากจะมีหัวข้ออะไรมานำเสนอ มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยน แล้วก็มาใส่ไว้ในสารระบบนี้นะครับ เช่น สมมุติว่าหัวข้อที่อยากนำเสนอบอกว่า ตอนนี้อยากพัฒนาองค์กรให้ให้เข้าใจเรื่องของการบริหารการเงินสำหรับการเติบโตอ่านะครับ เราก็จะถ่ายคลิปที่พูดสอนเรื่องของการบริหารการเงินและการเติบโต สมมุติว่าคลิปนี้มีความยาว ยี่สิบห้า นาที ในบทใน chapter ของหัวข้อนี้ครับ เราก็จะแบ่งซอยเป็นห้า ห้าช่วงนะครับ ช่วงละ ห้า นาทีครับ เพราะว่าในแต่ละช่วงครับ ให้ผู้เรียนได้เข้าไปคลิก และได้เรียนต่อ สมมุติว่าเขามีเวลารอรถไฟฟ้าอยู่ประมาณ ห้า นาที เขาเรียน chapter นี้ในส่วนที่หนึ่ง เสร็จเรียบร้อย เอารถมา รถมาเสร็จขึ้นรถไป โอเค ไม่เป็นไรครับ หยุดไปก่อน พอได้ที่นั่งอะไรเรียบร้อยแล้ว เขาใส่หูฟังแล้วฟังช่วงที่สองอ่าเราก็จะไปเรื่อยๆครับ พอครบ ห้า ช่วงเราก็จะติ๊กว่าคนนี้ได้ผ่านคอร์สนี้แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีแบบสอบถามประเมินความเข้าใจของคอร์สด้วย เพราะว่าสิ่งที่เราจะถ่ายทอดให้กับองค์กรหรือการพัฒนา entrepreneur นะครับ เราก็อยากรู้เหมือนกัน จริงไหมครับว่าสิ่งที่เราพยายามที่จะให้ตรงนี้ออกไปนะครับ มีผลตอบรับหรือว่ามีประสิทธิภาพในการทำงานแค่ไหน เพื่อเป็นการพัฒนาแล้วก็ ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมครับ พัฒนาตัวเราเอง แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับผู้ชมและผู้เรียนนะครับ ตรงนี้เองครับก็เป็นหลักสูตรที่ผมกำลังวางระบบทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้น แต่ตอนนี้ในช่วงแรกเนี่ยครับก็อยากจะประเมินความสนใจของพวกเราทุกคนในกลุ่มครับ แล้วก็อาจจะสื่อสารกับ เพื่อนๆ พี่ๆ กลุ่มภายนอกด้วยนะครับ ว่าเขามีความสนใจที่จะพัฒนาหรือว่าสอนหลักสูตรแบบนี้ ให้กับองค์กรของเขายังไง แล้วก็อยากให้องค์กรของเขานะครับมาจอย LMS ของเรานะครับ Learning Management System ตรงนี้นะครับ ก็ เราเป็นสังคมของการแบ่งปันครับ ถ้าเกิดว่าอะไรที่เราพัฒนาร่วมกันได้นะครับ แล้วก็การเติบโตของสังคม แล้วก็โดยเฉพาะสังคมของประเทศไทยนะครับ เราก็จะ Reskill Thailand ไปพร้อมๆกันครับ กับโปรแกรมที่ ผมกำลังจะรวบรวมความรู้ความสามารถของหลายๆท่านนะครับ เข้ามาอยู่ในทีมนะครับ สามารถเสนอหัวข้อได้ทุกๆคนนะครับ inbox เข้ามาใน ในช่องหรือว่าสำหรับไลน์กลุ่มของ Kobkhun ก็ใส่เข้ามาในแชทครับว่าเออเราอยากเรียนรู้เรื่องนี้ หรือว่าเรามีความรู้เรื่องนี้นะ เราอยากถ่ายทอดเรื่องนี้ ก็สามารถที่จะถ่ายทำคลิปง่ายๆได้เลยครับ เราเน้นที่สาระเนื้อหาเป็นหลักครับ เพราะฉะนั้นครับ ทุกคนจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ ทีมจะเดินทางไปพร้อมๆกันไปสู่ความสำเร็จตามที่ทุกคนตั้งใจครับ ขอบคุณครับ